สวัสดีครับทุกคนครับผมโยชิเองครับวันนี้เนี่ยนะครับมาฮะเป็นคลิปพิเศษนะครับเพราะเนื่องจากว่าเรามีสปอนเซอร์อย่างใจดีอย่าง เจ้าปิงปิงครับใช่ครับปิงปิงวันนี้เป็นสปอนเซอร์ของเรานะครับผมนะต้องขอขอบคุณปิงปิงนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเรานะครับแล้วก็คอยบริจาคเงินให้ผมนะครับ <laughs> ผมนะบูเล่นไม่มีคือวันนี้นะครับผมนะฮะเนื่องจากว่าอีก4ตัวเนี่ยมันหายหัวไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะฮะตอนนี้น่าจะหลับอยู่ในห้องน้ำแหละวันนี้เราจะมาเล่นเกมมือถือเกมใหม่ที่น่าสนใจที่สุดเลยก็ว่าได้ซึ่งมันมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเนาะเนาะจริงเนาะจริงป่ะปิงปิงเนาะเนาะ นะนั่นแหละเนาะแล้วปิงปิงมองอะไรเนี่ย นะอ่ะปิงปิงมองกล้องสวัสดีคนดูหน่อยนี่มองกล้องนี่ตรงนี้สวัสดี นั่นแหละครับวันนี้เนี่ยด้วยความที่ว่ามีอยู่ตัวเดียวนะครับที่ผมเห็นหัวมันนะครับเนื่องจากว่าเราจะจับแมวมาเล่นเกมมือถือที่เป็นเกม Line เกมใหม่มีชื่อว่า Sword and Magic อ่ะไหนปิงปิงหนูทำท่า Sword and Magic หน่อย ยืนตัวตรงอ่ะ ยืนตัวตรง <laughs> เก่งมันนะฮะวันนี้เรามาทำคลิปสอนแมวเล่นเกมนะแล้วก็มาแกล้งเจ้าปิงปิงตัวแสบนะฮะถามว่าทำไมต้องแกล้งปิงปิงเพราะว่าปิงปิงตัวนี้เนี่ยเป็นน้องเล็กที่สุดและน่าแกล้งที่สุดที่ผมอยากจะแกล้งมันมากนะครับจริงไหมจริงป่ะได้ข่าวว่าเราเป็นเด็กและขี้แงที่สุดบอกมาดิบอกคนดูไปดิว่าใช่หรือเปล่า บอกดิว่าใช่ไหมบอกไปเลยอ่ะบอกไปโอ้ดูน่าสงสารอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสอนปิงปิงกดคีย์บอร์ดกันเลยดีกว่าเนอะ อ่ะน้องปิงปิงครับกดคีย์บอร์ดกดนี่ครับกดเลื่อนเมาส์เอาเลื่อนเมาส์เลื่อนเมาส์กูต้องมาเลื่อนเองใช่ไหมเนี่ยโอ้โหรู้สึกปิงปิงเขาอยากจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วเนี่ย อ่ะอยู่หน้าคอมก่อนนิดนึง <laughs> วันนี้มึงโดนกูแกล้งแล้วหนูเอ้ยมึงโดนกูแกล้งแล้วมึงเข้าใจไหมมึงเข้าใจไหมเข้าใจไหม แดกหัวแม่ง <laughs> ไปแล้วดูเขาดำ โอ้น่าสงสารมาคือเกมนี้เนี่ยผมเล่นเวลไปที่27นั่นนะครับนี่ตัวละครนะฮะซึ่งเกมนี้มีสายดังต่อไปนี้ครับมีสายนักรบสายนักฆ่าสายจอมเวทนะครับแล้วก็สาย เขาเรียกว่าเยอะแยะนะครับผมเยอะแยะนะครับผมนะฮะผมขอ เล่นตัวที่ถนัดที่สุดก็คือสายนักฆ่าแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมสร้างตัวละครดูมีสายอะไรบ้าง มีสายนักรบสายนักฆ่าสายนักเวทสายแม่มดสายธนูนี่ยังไม่เข้านะฮะยังไม่เข้านะครับแต่ที่ผมถนัดมากที่สุดก็คือเป็นสายนักฆ่านี่แหละปิงปิงไปแล้วหนุดไปแล้วแต่ว่าเอาเป็นว่าแช่งแม่งนะครับผมแช่งแม่งบ๊ายบายเนาะนั่นแหละครับคือวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันคร่าวๆกันนะครับผมเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับผมเดี๋ยวขอปรับมุมกล้องอะไรก่อนแป๊บนึงปรับ นะ ก็วันนี้แหละครับนะฮะมาเริ่มเล่นกันเลยนะครับผมนะ ตัวเกมก็มันมีอะไรที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ เป็นเกม Line ก็จริงนะครับ แต่ว่าสเปคนี่ค่อนข้างที่จะแดกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมนะฮะ โอ้ shit กันเลยทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวขอตั้งปุ่มอะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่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  โอ้ยสุดโอ้ยปุ่มบังคับ อยู่ตรงนี้ โอเค save ไว้นะครับนะตกลงแม่งไปเลยอ่ะตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้ว มา เดินกันเลย เกมนี้เล่นง่ายมากนะครับ โอ้โห มันคือเกม MMORPG ทั่วไปนะครับ แต่เมื่อมันอยู่ในมือถือเขาเรียกว่าเป็นเกม A MMORPG แล้วกันเนอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมบนมือถือไง A ก็คือ Android ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้พูดมั่วไปงั้นแหละพูดเล่นนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีระบบดังต่อไปนี้นะครับผมนะระบบแรกก็คือกาชา ซึ่งแน่นอนว่าระบบนี้เนี่ยใครที่รู้สึกว่าหัวร้อนกับกาชามาแบบยาวนานแล้ว แล้วต้องมาเล่นเกมนี้ต้องเจอกาชาอีก คุณหนีไม่พ้นหรอกครับ คุณยังไงต้องเจออยู่ดีแหละครับนะฮะเปิดการ์ดมาได้ของอะไร ได้หินอ่อนอัปเกรดอ๋อหน้าตาดีเนาะนะวิ่งใครวิ่งครับใครวิ่งเมื่อกี้ครับ วิ่งเป็น The Flash เลยชิบหาย นั่นแหละครับนะจับแมวมาเล่นไม่ได้เนื่องจากว่าไปเล่นหลังบ้านกันหมดแล้ว มันทิ้งผมทำงานอยู่คนเดียว มันไม่ช่วยทำมาหากินไง นี่ขนาดเอาหมาอยู่บนเตียงแม่งยังไม่สนใจหาเหวอะไรเลย <laughs> เป็นน้องหมาที่แฟนคลับให้มานะครับในงาน Caster Day นะ นั่นแหละขอบคุณมากเลยนะ โอเค ดูซิมีใครอยู่ในเซิร์ฟบ้าง ฮัลโหล it's me it's me Yoshi เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ กังฟู กังฟู มึงมานี่เลย ไหนๆก็ขึ้นเตียงมาแล้ว <laughs> โดนกูแกล้งแล้ว มากังฟู มาเล่นเกมกัน อ่ะ นี่คือกังฟูนะครับ กังฟู หนูกังฟูเป็นตัวเมียนะครับ หนูกังฟู หนูกังฟูจะเป็นแมวตัวเดียวที่ค่อนข้างที่จะหน้านิ่งมาก ไม่รู้จะนิ่งทำแฮวอะไรวะ สนแต่เพื่อนนะมาเล่นเกมกันนะครับ อ่ะหนูกังฟูกด W กด W ลูกกด W เอาโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยสงสัย อ่ะปล่อยมันเล่นหน้าปล่อยมันเล่นไปก่อนนะฮะ ให้มันดมดมกลิ่นคีย์บอร์ดไปก่อนเพื่อเป็นการเรียนรู้นะครับ ผมจะฝึกแมวเป็น creator หรือครีเอทีฟที่ดีนะครับ นะฮะ ผมจะสอนแมวอย่างนั้นแหละครับ คุณเชื่อผมไหมครับว่าผมจะทำมันได้ คุณเชื่อผมสิครับ คุณเชื่อผมเถอะ ดูหน้า เอา <laughs> ดูหน้ากังฟูก่อนสิครับ ดูหน้ากังฟูก่อนว่าเขาเนี่ยอยากเป็น caster มากแค่ไหนนะครับ อยากเป็นมากครับผมนะ มองแต่ CPU <laughs> นะไป อยู่ไปเล่นกับเพื่อนไป แกล้งแค่นี้แหละ เออ นะ นั่นแหละ แล้วก็มากันต่อว่าตัวเกมมีระบบอะไรบ้าง skill มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะทำมาได้ดีพอสมควรเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยนะครับมันเอากดผิดอีกแล้วคือเกมนี้เนี่ยเขาเรียกว่าระบบต่างๆเนี่ยผมถือว่าเจ๋งดีนะผมรู้สึกว่าเอ้ยมันเจ๋งที่สุดเลยก็ว่าได้ที่ผมเคยเล่นมานะครับตามจริงผมเล่นในมือถือได้นะแต่ประเด็นก็คือว่าผมเวลาผมอัดเสียงในมือถือเนี่ยแม่งแตกนะฮะก็เลยมาอัดในคอมนะครับนะนั่นแหละ เกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าระบบ auto โจมตีก็ยังมีเหมือนกันอยู่นะครับผมนะฮะแต่เกมนี้มันมีระบบ tab ก็คือการเล็งเป้าหมายครับผมนะซึ่งเห็นไหมผมกด tab ปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เป็นการเล็งเป้าหมายครับซึ่งมันเหมือนกับเกมเกมหนึ่งของค่ายค่ายหนึ่งครับที่เรารู้จักกันดีอย่าง Devil May Cry รู้จักไหมรู้จักป่ะเวลาเรากดปุ่มไอ้ Caps Lock หรือปุ่ม spacebar เนี่ยคือการเล็งเป้าหมายใช่ไหมล่ะเกมนี้ทำได้เหมือนกันเว้ยสนุกเลยงานนี้ได้กลิ่นอายของ Devil May Cry มาเลยว่ะนะฮะเป็นการพูดเปรียบเทียบนะครับใจเย็นนะครับผมนะฮะ เพราะเกมนี้เนี่ยผมว่า โหมันออกแนวแบบออกแนวอย่างนั้นเลยนะเนี่ยมีหลาย skill ให้เล่นน่ะโอ้โหมันสุดยอดแล้วอะนะ มันสัตว์นักฆ่านี่แบบทะลุทะลวงนะฮะ โอ้โหสุดยอดมันเลยไปไปไปเกมนี้ยังมีระบบ auto quest อยู่เหมือนกันนะครับกดไปให้แม่งเดินตามหานะครับโอเคเราจะมาเล่นเขาเรียกว่า quest mission สักหนึ่งรอบกันนะครับท้ารบเดี่ยวไปเลยนะครับเกมนี้ไม่ต้องครับเนื้อนมไข่มีเหมือนเดิมครับครับ A ครับ B ครับ C ครับ D มีให้หมดครับคุณชอบนมแบบไหนเล่นไปเลยครับผมนะฮะเกมนี้มีดีเพื่อนมนะฮะ อยากดูนมก็เล่นตัวละครผู้หญิงแล้วครับผมนะฮะส่วนใหญ่แม่งชุดแม่งดันนมเอาง่ายๆนะฮะแม่งหลอกลวงประชาชนนะฮะตามจริงไม่ได้นมใหญ่หรอกเสื้อแม่งรัดนะฮะทุกวันนี้ผมอยากไปถามเมียว่าทุกวันนี้เนี่ยเมียโกงนมผมอยู่หรือเปล่านะฮะ นั่นแหละครับนะฮะ <laughs> ใช่เลยไม่ใช่นะเราก็มาจัดการ monster กันเนาะนี่ผมก็ตั้งเป็น auto ไปให้มันตีกันนะฮะเพื่อมันล็อกเป้าเองนะครับผมเนี่ยเป็นไงสุดยอดมาก เกมนี้มีระบบ Quick Time Event ด้วยนะเว้ยเดี๋ยวจะมีตอนช่วงสู้กับบอสนะครับแต่ตอนเนี้ยผมสบายชิวๆเนี่ยผมสบายแล้วเนี่ยแม่งหยิบนมมากินได้เลยเนี่ยมันตีบอสไปเกมนี้แม่งอิสระมากนะ อิสระมากๆเลยขอขอบคุณสปอนเซอร์ที่ไม่ได้จ่ายเรานะครับกับSB นะครับ <laughs> ซึ่งเขาไม่ได้จ่ายเราเลยนะครับแต่เราซื้อมาเพื่อกินโชว์นะครับให้มันตีไปรอค่อยQuick Time Event นะฮะ สบายสบาย นั่งกินไปนั่งเล่นไปว่าสบายอยู่แล้วลืมไหมกังอังเปาลืมไหมลืมไหม อังเปามาอังเปามา ใช่ไหม เล่นไปกินไปสบายสบายเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันตีบอสอยู่เนี่ยโอ้โหอ่ะเอาแค่เรากด Quick Time Event นะก็เอามาแล้วมาแล้วมาแล้วหอมหอม ไม่ทันเลยว่ะ ช่วง Quick Time Event นี่มันจะมาตอนช่วงแบบเลื่อนลอดอยู่ประมาณช่วงที่หลอด5หรือไม่ก็หลอดที่10นี่แหละเอาง่ายๆเนาะ ก็รอมันกดแล้วก็นั่งจิบขนมต่อไปนะฮะเกมนี้แม่งสบายมาก <laughs> หมอมามันว่าเกินไปเกินไปอร่อยเลย เรียบร้อย สบายสบายเกมเนี่ย โคตรสบายเลยถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดในปี 2017 เลยก็ว่าได้ผมยกให้ the best game of the year ของ mobile เลยก็ว่าได้นะเอาไปเลย นะเอาหนูคำโปอยากจะมาจ้วมแนม หนูคำโป หนูคำโปอยากเข้ากล้องด้วยเหรอก็บอกกันก่อนก็ได้ไม่ต้องกระโดดขึ้นก็ได้หนูคำโปอยากเข้ากล้องฮะสวัสดีสวัสดีหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีคนดูหน่อยอ่ะคำโปเมื่อกี้จะกระโดดเนี่ยมันจะโดดเข้าเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรกระติกใส่น้ำแข็งนะฮะซึ่งจะกระโดดสามารถขึ้นบนเตียงเอ้ยไม่ใช่ขึ้นบนเตียงนี่เขาเรียกว่าขึ้นตรงหน้าโต๊ะคอมได้และไอ้คัมโปเนี่ยมันจะขึ้นมา <laughs> จะขึ้นมาคืออยากกินนี่ใช่ไหมสปอนเซอร์อย่าง SB ที่เขาไม่จ่ายเพราะเขาไม่จ่ายเลย <laughs> กินไหม แดกอ่ะอม เนาะเกมนี้นะครับเป็นเกม Line ขอซื้อหมดก่อน อร่อย เกมนี้ถือว่าเป็นเกม Line ที่น่าสนใจอย่างมากเลยก็ว่าได้นะครับผมเนี่ยเพราะว่า มันมีระบบ Quick Time Event ที่น่าสนใจซึ่งเกมมือถือหลายๆเกมเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีเว้ยมันไม่แทบจะไม่มีเลยจริงไหมหนูคัมโปหนูเป็นพยานว่าเกมมือถือทุกเกมไม่ค่อยมีระบบ Quick Time Event ใช่ไหมช่วยบอกคนดูหน่อยครับ บอกหน่อยครับ บอกสิครับกูบอกให้มึงบอก ไม่บอกก็แดกหัวแม่งนะครับใครมาแจ้งเตือนอะไรเนี่ยช่างแม่งนะครับพี่ไม่เค็ม พี่ไม่ได้อาบน้ำ โอ้ย เค็มโอ้ยแมวไม่ได้อาบน้ำมากี่ปีแล้วเนี่ยโอ้โหนั่นเลยครับท่านผู้ชมครับเกมนี้น่าสนใจอย่างมากแล้วก็เดี๋ยวผมจะขอรีวิวระบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเพื่อนนอกนั้นเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยลองไปเล่นกันดูนะครับเกมนี้เวลง่ายเวลง่ายมากๆเลยก็ว่าได้นะครับชุดนะฮะก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับซึ่งจะเป็นการปลดล็อกของการทำเนื้อเรื่องนะครับหรือเป็นการแบบว่าเราไปเติมเงินเข้าเกมเนี่ยเพื่อเป็นว่าอัปเกรดเนี่ยอัปเกรดได้หรอวะอ๋อคือส่วนนี้ใช่ไหมเราก็ได้บอกไปแล้วเนาะเกมนี้เนี่ยผมว่าการอัปเกรดอาวุธพวกนี้ค่อนข้างที่หน้าตาดีอยู่นะครับเพราะว่า ถึงแม้มันจะไม่มีระบบที่จะสามารถทำให้แบบว่า ไงดีแบบว่าไม่สามารถอัปเกรดได้แบบทั้งหมดพร้อมกันได้แต่ผมว่าระบบนี้ หาของเพื่ออัปเกรดค่อนข้างที่จะดีอยู่พอสมควรเลยก็ว่าได้ถึงแม้ของแม่งต้องจัดเสียตังค์เป็นเพชรก็ตามทีเว้ยผมก็ไม่แคร์เหมือนกันหรอกครับว่ามันจะเสียมากแค่ไหนก็ตามทีเพราะผมไม่ค่อยเติมอยู่แล้ว <laughs> ไม่ค่อยเติมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ระบบปีศาจก็คือเอาง่ายคือระบบคู่หูนี่แหละเนาะคู่หูของเรานะครับนะฮะคุณเห็นได้ว่านะ มีผมปลดล็อกเลเวลไปเยอะแล้วว่าสามารถเอาคู่หูคนใหม่เข้ามาได้ว่ะเห็นไหมติดตั้งสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ยังมีสัตว์เลี้ยงเหมือนกันนะครับโอ้โหสัตว์เลี้ยงเรามีพิกกี้ ปลาไหลมังกร เอ้ยสวยว่ะ เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะเหมือนทูตมอดล่าเคยดูไหมมอดล่าเคยดูไหมหนังซีรีส์มอดล่าที่เป็นซีรีส์แยกของก็อดซิลล่าเคยดูไหมเคยดูป่ะที่เป็นไอ้ทูตอ่ะทูตสองสาวอ่ะอุ้ยน่ารักอย่างนี้เลย <laughs> อุ้ยน่ารักอย่างนี้เลยไอ้นี่ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย นุ่งชั่วร้ายเหรอครับหน้าตาเหมือนมาสค์ไรเดอร์ไงไม่รู้เลยวะ อะไรเจี๊ยบโอ้โหนี่มันโชกระบุชัดๆหุ่นยนต์โอ้โหมีหุ่นจักรกลด้วยว่ะสุดยอดนะเอ้ยเกมนี้สัตว์เลี้ยงก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ เหมือนแบบว่า quest นะครับเพิ่มเลเวลแบบขั้นสูงก็มีเหมือนกันคือการแบบประจนนักผจญภัยนะครับก็คือเราต้องทำตาม quest ที่มันบอกครับเอาเลเวล3นะผมก็ทำการปลดล็อก เลเวลนักผจญภัยขั้น2ไปที่เรียบร้อยแล้วก็คือผ่านแล้วตอนนี้ผมอยู่ขั้น3แล้วก็ผมต้องให้เลเวลถึงตัวละครเนี่ยให้ถึง30แล้วก็ต้องเข้ากิล1กิลแล้วก็ต้องทำภารกิจอีก1ภารกิจนะครับเพื่อทำให้แบบปลดล็อกเพิ่มพลังของตัวเองเนี่ยอีก450แล้วก็เพิ่ม status ต่างๆนานานะครับถือว่าเกมนี้มันมีอะไรหลายอย่างมากที่เราสามารถแบบทำให้ตัวละครของเราอ่ะมันเก่งได้เว้ยมันเก่งจนแบบว่าเนี่ยคุณเล่นไปแดกไปยังได้ ถ้ามันเดิน auto ตีไปยังได้เลยเดี๋ยวแม่งตีไปเลยตีไปเลยนะสุดยอดนะครับ สุดยอดไปเลย แต่อย่าลืมนะครับว่า เกมนี้สเปคขั้นต่ำตามที่ในเพจบอกนะครับอยู่ด้านล่าง description นะครับนี่เลยลิงก์ด้านล่างหรือที่กำลังขึ้นหน้าจอในคลิปอยู่นะครับว่าสเปคขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับดูมือถือของคุณครับว่ารับได้หรือไม่กับการเล่นเกม Sword and Magic นะครับผมนะฮะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวก่อนเลยครับ นะฮะก็ไม่มีอะไรมากมายก็มารีวิวเกมสั้นๆแค่นี้แหละนะฮะ ถ้าผมเล่นเกมไหนที่มันเกินเลเวล10แล้วเนี่ยแสดงว่าเกมนั้นเนี่ยถูกโฉลกกับผมมากที่สุดแล้วนะครับผมนะนั่นแหละซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกผมอย่างหนักมากเพราะแค่มีระบบ Quick Time Event เนี่ยผมก็รู้สึกชอบมากแล้วนะครับผมนะฮะแต่ความเป็นจริงแล้วผมไม่ได้เล่นในมือถือนะครับผมเล่นใน เอ้ยไม่ได้เล่นในมือถือเล่นในคอมนะฮะผมเล่นในมือถือนะครับแต่ความเป็นจริงเนี่ยในคอมแทบไม่ได้แตะนะครับ เพราะว่าในมือถือเนี่ยมันกดง่ายกว่าคอมเพราะอะไรเพราะว่ามันต้องเราต้องลากเมาส์ใช่ไหมล่ะแต่มือถือเราแค่จิ้ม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 จบแล้วง่ายๆนะครับก็เอาเป็นว่าเกมนี้มีระบบ Quick Time Event แล้วก็ระบบ quest ต่างๆนานาที่น่าสนใจแล้วก็ระบบที่อยากให้ลองไปลองเล่นกันดูนะครับผมว่ามันเยอะแยะมากมายอ่ะการที่จะ ลองสัมผัสดูว่ามันเป็นยังไงเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่ารสนิยมของแต่ละคนด้วยเนาะเกมนี้ก็เป็นเกมดังพอสมควรจากประเทศประเทศหนึ่งนะครับแล้วก็เอามาเปิดในไทยนะครับเหมือนเป็นการเปิดเซิร์ฟในไทยนี่แหละนะครับผมนะซึ่งบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยผมว่าการ สร้างตัวละครอะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะดูแบบสวยดีนะครับสวยมากเลยโดยเฉพาะผู้หญิงเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะฮะไปไหนแล้ววะนะฮะครับ E เลยตรงเลยนะครับซึ่งเกมนี้นะครับก็เพิ่งเปิด Open Beta ไม่ได้ Open Beta ดิเรียกว่าเพิ่งเปิดเกมก็ว่าได้อะเพิ่งเปิดเกมเลยนะครับผมเนี่ยเพิ่งเปิดเกมมาปล่อยทั้ง iOS และ Android แล้วนะครับผมเนี่ยก็ลองไปโหลดเล่นกันดูว่าคุณเนี่ยถูกโฉลกกับเกมนี้หรือไม่ถ้าคุณถูกโฉลกกับเกมนี้ก็น่าจะถูก สไตล์ของคุณแล้วแหละเนาะเพราะว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ มีหลายระบบที่น่าสนใจอยู่เนาะผมก็พูดย้ำไปหลายรอบแล้วแหละเนาะเอาเป็นว่าขอตัวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้กันหน้าเจอกันใหม่กับผม Yoshi Hikaru ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วยแล้วก็ลิงก์เกมสามารถดาวน์โหลดได้ที่ด้านล่าง description เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวเลยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย วู้ฮู้ เด็กๆไปหมดแล้วไปหลับใต้เตียงหมดแล้วไปตรง ห้องน้ำหมดแล้วเพราะว่าอากาศมันร้อนไปแล้ว อี ปิดคลิปแล้ว